นี่รุ่นหนึ่ง โอ้ยจนว่าสิหมดบ่เบิ่งกบแล้วเขีย นี่แต่ว่ามันลีมันลียังแอบแอบแอบกินกัน เนี่ยรุ่นเนี่ยกินหมูอีก โอ้โหหัวพอออกมามันนี่พอเลย ออกมาเลย มันสิออกบ่ ตัวเมียสำเนียง
อึ่ง
อืมอืม ตัวเมียอีหลีว่ะ มันอยากไข่มันเลยบ่หนีน้ำหมู
อยู่ได้ด้วย
เข้าไปเลย หมูนี่แหละกินหมูอยู่นี่ หมูนี่กินกันบ่ได้แล้วหมูใหญ่ๆ
อืม
มันกินแต่ตัวน้อยๆจ้อยเหี่ยมเหี่ยมเหี่ยมนี่นี่มันสิตายเหลียบ่ตายเหลียนี่ มึงมันเต้นไง งงงงง เลี้ยงตั้งบักหลายเนาะ
อืม
เพียใหญ่ตอนใหญ่เพียงคนมากินกัน ตอนน้อยบ่กินเด้ ตอนกัดหาง
อืม
ออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเบิ่งกระโดดโดดโดด อืมรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง กินหมูได้ รุ่นนี้กินกันบ่ได้แล้ว
เออแย่